อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับประมาณเกือบสิบวันได้นะครับ ดูสภาพไม้กันก่อนนะครับ ก็สวยขึ้นว่าเดิมนะครับพอปลากระเชดก็เริ่มอยู่ตัวแล้วแต่น้ำยังลึกนะครับวันนี้ก็ปลาตกใจมันจะลงด้านล่างไหม อืม แต่เดี๋ยวเรามาลองเล่นนะครับ ว่าจะเจอตัว กันกี่ตัวนะครับวันนี้ไม่ได้พาเทใช้ไม่ได้พาอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวพบตัวในเทว่าช่วยงามจริงๆเดี๋ยวเรา คอย จับนะครับ คอยเก็บไว้ อ่านี่เป็นตัวสีเขียวนะครับวิ่งออกไปแล้วอันนั้นวอด อ่า นี่ก็น้ำก็ถ้าน้ำลดก็ จะดีมากนะครับจะจับง่ายขึ้นนะครับปลาไม่ก็ได้ออกมามั่ง อันนี้ด้านในนี่ก็เดี๋ยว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  อันนี้ก็วอดแล้วนะครับ อันนี้ลงมานิดเดียวนะครับช่องวอดแล้ว ในลูกเปล่านี่ก็ อันนี้ก็ไม่น่าจะมี เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับด้านข้าง เดินไปสุด ฐานโน้นนะครับแล้วก็กลับมา ไปเวียนนู่นกันนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวมีตัวสวยๆไหม อ่าผมอยากได้ซี่เท่าแก้มแทนนะครับวันนี้ มาลองแล่นะครับว่าจะเจอไหม อันนี้ก็เดี๋ยวเดินเวียนไปทางฐานี้ก่อนนะครับ แต่ทางนู้นค่อยลดกอไผ่ลบมา อ่านี่ที่แรกนะครับ เรียกเข้าให้ครับไม่เจอนะครับไม่เจอ ลูกมันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆโยงนะครับเที่ยวนี้ก็ ไม่ช่วยครับ อ่านี่มาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรกตัวแรกของเราครับ อือหือ อือหือ อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคนนี้นะอือหือ คาดไปนะครับตัวนี้ โอ้โหก็คือปล่อยว่าครับกับอันนี้แช่เพื่อครับ <laughs> นี่ไปเล่นในนี่แล้วครับนี่ถือไม้โมโมเพนะครับนี่ปลาชมอะ ลบมาซ่อนอยู่ไอ้ยานี่แหละเราจับตรงนี้นะครับตึงตาข้าง นูนวอดครับ อันนี้ก็มีลูกเยอะเลยครับ นี่ต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่องครับแต่ตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วครับ วับโอ้โดนลาวครับโดนลาวครับนี่ลูกก็เยอะครับนี่เต้นอยู่ อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับปลานุ่ม แต่เราไม่ได้ผ้าขวดมันครับวันนี้ ไม่ได้ผ้าอะไรมาเลย เราจับเลยเราปล่อยนะครับให้คนว่าเราเล่น ว่าทำไมไม่เอา ไม่เดี๋ยวไปไหนกับเสียบ้างก็จังเสียแล้วครับสิบตัวยี่สิบตัวก็พอได้เลี้ยงแล้วครับ อ่านี่ที่เงินนะครับสวยงามตามทองเรืองนะครับ สมบูรณ์ครบถ้วนไม่เอานะครับโยนทุ่ม นี่แถวนี้นา จับ ตรงนี้น่าได้จากตัวลาวครับเดี๋ยวลองแล่ตรงนี้ก่อนครับอ่า วอดลาวครับ เดี๋ยวนี้ไปไหนนะ อ่านั่นครับ นั่นวอด มาแล่ครับจ้าวอดจะอยู่หรือไม่ จะเป็นสีอะไรนะครับ ควับ ไม่มีนะครับเจอมาแต่เมียนะครับ กูนี้ซะแล้ว อืมก็ไม่มีแล้วครับตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาเล่นนี่ตามปากกาเชตนี่ก็ วอดเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเดินดีๆ อ่าไม่ทันได้คาดคำนะครับนี่ อันนี้คือวอดแหลก ช้อนไปดูครับเพื่อได้ไม่ได้ก็แล้วครับ นี่ได้แล้วครับนี่ เสียมเงิน อืมหมูห้างยอดน้ำช่วยเลย นี่ก็ไม่เอานะครับคือไอ้สวยวันนี้ก็ไม่เอานะครับผมไม่ได้พาเตะไซอะไรมันเลย นี่พอได้เดินนะครับปลาปลากระเชษตรงนี้ ดูแล้ววอดน่าจะเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเราโหลดไป เล่ทางนู้นวะ อ๋อ เคโลโลกับโดดไปแล้วครับ นี่นี่นี่ ตรงนี้น่าจะมีสักตัวครับเนี่ยแหละกระเพื่อมกระเพื่อมวด ผ่านแล้ว ว้าเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เกี้ยวแป๊กมาแล้วครับ โอ้ โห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 เห็นไหมครับในกล้อง อืมอืมอืมแหกลาซ่าเราครับ ฝุ่นก็ตกกับตัวนี้คลิปก็กำลังมัน ไม่ได้เดี๋ยวปลักดื้อจัด ขึ้นมา เดี๋ยวเราคนนิ่งก่อนนะครับนี่ปลา แรงอย่างดี นี่แหกลาซาเม็ดอ่า นี่สวยเลยนะตะเกียบโอ้โห <laughs> ตะเกียบข้าวนะครับ ถ้าโดนไปซะแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าดูดีๆนะครับปลายตะเกียบมันจะแตกสอง ปลายตะเกียบจะเป็นเส้นนะครับจะบอกตัวเมื่อกี้ ก็ถือว่าของแปลก แถวนี้ก็น่าพบลาวครับเดี๋ยวเนี่ยวิ่งมาลาวครับนี่มวงที่มวงมาเลย ย่อ นี่นี่นี่เห็นไหมครับเห็นแก้มละไม้ครับเห็นแก้มละไม้ครับโอ้โห อืมนี่นี่นี่แรกครับแรกครับ เห็นละไม้ครับนี่ ใครสนใจนะครับแบบนี้ครับ สามร้อยห้าสิบโปรเมียรวมส่ง อืม เดี๋ยวเราเข้านิ่งนะครับตัวนี้สวยมากนะโคตรก็ไม่พลาดเลยก็ไม่พลาดมาที่ อืม นี่จะเป็นแก้มแทนข้อเคลือบครับนะเราเข้านิ่งแป๊บนึงมันจะรีวิวให้ดู มันจะรีวิวว่าผมจะโม้ให้ดูนะครับนี่ นี่ครับแก้มแทนไปเลยครับไม่คิดนะครับข้อเคลือบ สวยงามนะครับ นี่ครับเกล็ดเต็มๆนะครับเครื่องแน่นๆครับ นี่ อันนี้ก็ถือเป็นพิมพ์นิยมเลยอ่ะ อืม นี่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 ให้ดูให้แน่งนะครับนี่สวยงามมากับปนีกับพิมพ์นิยมเลย อ่านี่สามร้อยห้าสิบนะครับใครสนใจ นี่จะอยู่ในตู้นี่สวยมาครับ ใครสนใจนะครับผมมาจะมาไหม ผมปล่อยไปก่อน อันนี้ผมไม่อยากได้ อ่านี่มาเจอตรงนี้ครับเจอวอดลาวครับ ฝนกันลงดอกอยู่ครับนี่ อือหือ เห็นวอดมาขนาดนั้นวอดแตกวอดผ่านอยู่เลยครับ เปรียกับลาวกับเคี้ยวแพ็กกับเคี้ยวแพ็กใบยี่สิบเลยครับตัวนี้ เออ อืม นี่ครับช่วยถูกตัวครับนี่เราอยู่ในตู้นี่หญิงช่วยวันนี้เลยอ่ะ อ่านี่มะพร้าว มะพร้าวที่เราชอบครับ อ่า น่าจะมีตัวมะพร้าวนี่ เอออ้าว เช็คกลองก่อน มาแล้วครับโอ้ยยาแมงมุมอยากกินนะอยากกินนะหรอก ไม่ได้กับซุ้มเสียงเลยกับแมงมุมนี่ นี่นี่นี่อยู่ไม่แน่งครับอ่านี่ครับ อืม สวยงามมากครับ นี่แม่ผักจับขึ้นมือจับแบบแคบๆเพราะว่าฝนตกแล้ว วันนี้คลิปสั้นลาวครับ นี่แหละกับเราเดินมาฮิตเดียว อืมวอดเพียบครับเนี่ย ได้ยินเสียงฝนมาครับ เอาผมจับแบบแคบๆอ่านี่ได้แล้วครับนี่สีน้ำเงินครับ อือหือ โอ้โหงามทุกตัวเลยนี่ซ้ำรอยโอ้โหแก้มแทนด้วยครับนี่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  อืม มันงามมาได้ขนาดนี้ครับ <laughs> ผมฝนกับตกนักมาแล้วครับ เดี๋ยวมาเลยตรงนี้แล้วครับ ยังได้ไหม อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับเมียสีน้ำเงินครับนี่นี่นี่อันตัวผู้เมื่อกี้กับตัวเมียตัวนี้นะครับ ผู้ไม้สามรอยรวมทงนะครับราคานี้ คืองานผมเยอะกับแต่ค่ายทุกไม่ต้องท้ามหมดใส่ครับ ผมตัดยางมั่งกับมีงานประจำมั่งงานเสริมงานอะไรผมจะงูไหมแบบ นี่แบบราคาแบ่งปันประกัดนี่ทำบอกว่าใจผมหลักนะครับ โอ้โห อันนี้เดี๋ยว เงยขึ้นบนก่อนครับนี่ดูวอดกัน ในทั้ง มีฝนกระตกอยู่นะครับตอนนี้ เห็นวอดไปแล้วก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไม่เอาไปกินมากับผมถึงมันเบื่อเราก็ไม่ได้บาลบบาน อืมทำไม่ได้สักตัวนะครับ มีความน่าจะเป็นไปได้ครับนี่ น่าจะเป็นไปได้แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ ผมก็ แล่ใน ซอบนี่ก่อนนะ อ่าอันนี้ปลาในนี้จะเป็นปลาเลี่ยนนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นปลามีการศึกษากับประวัติปลาเป็นปลาติดซอบกับนี่ อ่า นี่จะเป็นปลามีการศึกษานะครับแต่อยู่ในนี้ก็คือจะเป็นปลาเลี่ยนไม่เลยครับนี่จะเป็นปลาติดสอบ อ่าเล่กับสอบป้านไม้ไม่รู้ วับ โอ้ไม่มีนะครับอย่างในลูกเกียร์ดังมากมีการศึกษานะครับเพราะว่ามันติดสอบอยู่ อันนี้บรรยากาศ ในป่าไผ่นี่ก็สบายมากับหน้าโยงเบรนอนครับ อันนี้ก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คลิปสั้นมากนะ แต่ว่าเป็น คลิปแต่ว่าได้เต็มไล่ตัวนะครับนี่ อ่า ก็ฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวฝนแรงดีๆก็ ค่อยมาจับกันไหมครับ นี่เดือนเลือแล้วนะครับสตูล ผมเห็นแดดนับวันได้เลยนะครับว่าตักเสียวันได้ครับแดดออกแต่เลือก็ตกทุกวันเลย วันนี้เดี๋ยวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับใครสนใจปลาก็ทักมาได้เหมือนเดิมยังมีขายอยู่แบบ ก็ทักมาได้เลยเลยนะใครชอบแบบไหนก็ส่งรูปมาให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะเอา ถ่ายคลิปปลาแต่ว่ามีอยู่ ที่บ้านก็ส่งไปดูนะครับก็คือถูกใจตกลงราคาอะไรกันโอเคก็ค่อยโอนค่อยซื้อค่อยขายนะ ไม่ถูกใจก็ไม่ว่า อันนี้เดี๋ยวผมวันนี้ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า